หิวแล้ว วันนี้เรามากันที่โกดังกุ้งลำตะคองโคราชค่ะ เป็นวิวใหม่ของที่นี่เขาเลยนะคะ ปกติจะอยู่ริมถนนค่ะ ตอนนี้ก็สร้างเข้ามาอยู่ริมเขื่อนเลยนะคะ วิวดีมากๆค่ะ ค่ะ อาหารก็จะเป็นอาหารประเภทยำส้มตำข้าวผัดก็มีนะคะ แล้วก็พวกทะเลปิ้งย่างค่ะ สั่งได้ตามสะดวกเลยนะคะ วันนี้เราสั่งมาเป็นกุ้งย่าง ปลาหมึกย่าง แล้วก็หอยนะคะ ส้มตำ ตำถั่วค่ะ ก็อร่อยดีนะคะ กับวิวชิลๆแบบนี้นะคะ นั่งกันได้ยาวๆไปเลยค่ะ ค่ะ ใครที่มาเขายายเที่ยงนะคะ เที่ยวเสร็จก็ลงมาที่นี่ได้เลยนะคะ
ตรงเวสเทิร์นนะจ๊ะ
ลงมาทางลัด
ตรงด่วน
แต่มันอาจจะลาดชันนิดนึงนะคะ
เวสเทิร์น
แต่ก็ไม่ไกลมากค่ะ วันนี้ก็อิ่มแปร่นะคะ พร้อมวิวสวยๆค่ะ เราเก็บภาพมาให้ดูนิดหน่อยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย